ครับเอ่อ มื้อนี้นะครับ มาแนะนำพี่น้อง ลบแคชนะครับ ลบแคชลบขยะ ของ TikTok นะครับแบบง่ายๆนะพี่น้อง ไม่ต้องเข้าไป ทางค่าทางในนะครับ คือว่า กดภายนอกนะครับกดภายนอก หน้าโทรศัพท์ของเราเนี่ยแหละครับ เข้าไปลบแคชหรือว่าลบขยะนะครับพี่น้อง ลบง่ายๆ วิธีการนะครับ อ่าคือว่าอ่าเฮาเล่น TikTok นี่นะครับ มันที่อ่า บันทึกขยะไว้เล่นยามใดก็บันทึกยามนั้นนะ อัน แม้แต่จับโทรศัพท์ขึ้นกด TikTok ปั๊บนี่บันทึกปั๊บโหลด จักแม่นยัง ครับอ่าบ้านนี้เฮาเล่นเฮาเล่นดูเนาะเนาะครับเนาะขยะมันก็หลายที่บ้านนี่ ขยะมันก็หลายกับพี่น้องกัน บางบางคนมันก็ลบเป็น บางคนมันก็ลบบ่เป็นอ่าจักสิไปลบหม่องใดนะครับอ่ามื้อนี้ อ่าผมมีวิธีมาแนะนำแบบ อ่าง่ายๆ เออ แนะนำแบบง่ายๆนะบ่ต้องเข้าไป ใน TikTok หรอก อ่ากดข้างนอกนี่แหละครับแบบง่ายๆกดแล้วก็ลบทันทีเลยนะครับ อ่าส่วนมากอะ พี่น้องที่ยังบ่ทันรู้นะครับ อ่า คนรู้แล้วมันก็ มันก็เฮ็ดเป็นแล้วมันก็บ่ก็บ่เป็นหยังนะครับอ่าสำหรับคนบ่รู้เดี๋ยวผมจะมา บอก วิธีการง่ายๆนะครับอ่า ครับอ่าวิธีการ อ่าล้างขยะล้างแคชนะครับใน TikTok นะครับแบบง่ายๆแบบง่ายๆแบบบ่ยากเออ พี่น้อง เบิ่งนี่หน้าหลักโทรศัพท์เฮา เฮาก็กด TikTok กดค้างไว้นะครับ นี่ พอกดค้างไว้ปั๊บมันก็สิขึ้นมาจังซี่นี่ มันก็มีเบิดการแจ้งเตือนการ เริ่มการ อัด อ่าล้างแคชเฮาก็กดล้างแคช นี่ พอกดล้างแคชแล้วมันก็มาหน้านี่นะครับมันก็มีการคำนวณเบิ่งขยะมีหลายปานใดมันก็บอกนะครับ เฮาก็กดการล้างนะครับ กดล้าง กดล้างทันทีนะครับ อ่าแถวล่างก็ดาวน์โหลดนะครับก็เฮาก็กดล้าง กดล้างนะครับ อ่านี่คือว่า ขยะของเฮานะครับใน TikTok เพราะว่า TikTok เฮาก็เล่นประจำเนาะครับเนาะมันก็มีขยะ มีการดาวน์โหลดกันประจำมันก็บันทึกไว้นะครับ อ่าถ้าพี่น้องบ่เข้ามาลบ จักเทีย มันก็สิเฮ็ดให้ โทรศัพท์เฮาอืดคือกันนะครับ อ่าเฮ็ดให้โทรศัพท์เฮาช้าลงนะครับ เฮาก็เข้ามาล้างเฮาเบิ่งยามใดก็ ล้าง ล้างรถครับพิขยะนี่นะครับ เพราะว่ามันก็เฮาสะสมไว้หลายๆมันก็เฮ็ดให้โทรศัพท์เราอืดนะครับพี่น้องก็มีแค่นี้นะครับ เฮาก็กดทำการล้างมันก็จบนะครับ อ่าเฮาก็กดขึ้นไปนะครับก็สำหรับมื้อนี้ ก็มีแค่นี้นะครับครับอ่าสวัสดีครับ
อันพี่น้องแน่บนเรื่องฟ้า บ่เป็นบ่เป็นมันขี้มูดจุจีนะครับเป็นโดรนน้อยๆกำลังบินอยู่ข้างบนครับพี่น้องเออ